สวัสดีจ้าวันนี้เราก็อยู่กับบีมกวางเซ็งออกง่ายเดชัวแล้ววันนี้บีมจะพาเบิงรถเข้าใหม่ราคาถือกันจ้าพี่น้องกับคันนี้ได้จ้าได้เป็นตัว Isuzu D-Max รุ่น สองจุดห้า รุ่นตัว Z รถปี สองพันสิบห้า และคันนี้ได้เป็นตัวเกียร์แมนนวลห้าสปีด และบอกเลยว่าคันนี้จัดราคาโปรโมชั่นมาให้จ้าพี่น้อง ผู้ใดหากระบะสี่ประตูยกสูงจัดทรงเป็นตัวยีราฟแคระมาให้บอกเลยว่าห้ามพลาดคันนี้เลยจ้าและคันนี้พี่น้องจากราคาปกติหน้าป้ายเนี่ยจะขายอยู่ที่ สี่แสนห้าหมื่นแปดพัน บาท แต่วันนี้พี่น้องบีมจัดราคาพิเศษมาให้จ้าเหลือเพียงแค่ สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นจ้ะพี่น้อง จัดไฟแนนซ์ได้เต็มและคันนี้ออกรถศูนย์บาทจะได้จ้ะผู้ใดสนใจฟาวโทรหาบีมได้เลยที่ ศูนย์ หก สาม ห้า ศูนย์ หก สี่ เจ็ด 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 หรือว่าจะทักไลน์แอด Official เข้ามาก็ได้จ้ะ ที่ แอท ไซ เค เอส หนึ่ง สอง สาม สี่ มีแอดด้านหน้าบอกเลยว่าคันนี้พี่น้อง ซื้อสดบีมบ่บวกแวตอีก เจ็ดเปอร์เซ็นต์จ้ะจัดไฟแนนซ์ได้เต็มผู้ใดสนใจอยู่บีมบอกเลยว่าอย่ารอช้ามาจากบีมจะพาเบิ่งแต่ด้านหน้าตัวรถของคันนี้กันเลยจ้ะพี่น้อง
สีตัวรถคันนี้นอกจากก็สิได้เป็นตัวสีขาวมุกเดิมมาจากโรงงาน กระจังด้านหน้าคันนี้สภาพสวยๆจ้ะพี่น้องคาดก็ตัวโครเมียม ไฟหน้าคันนี้ได้เป็นตัวไฟเลนโปรเจคเตอร์ มีไฟ Daytime Running Light มาให้นำจ้าสองคู่หน้า และเครื่องยนต์คันนี้พี่น้องได้เป็นตัวเครื่องยนต์ดีเซลขนาด สองจุดห้า ลิตร สภาพของเครื่องพี่น้องเบิ่งได้เลยว่าบ่มีคราบไหลเยิ้มของตัวน้ำมัน และโครงสร้างตัวรถคันนี้เรารับประกันให้เลยจ้ะว่ารถบ่เคยเกิดอุบัติเหตุชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำตัดต่อย้อมแมวมาแน่นอนจ้า หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ และหัวน็อตคันนี้บ่มีรอยแกะรอยไข ฝากระโปรงคันนี้ก็ได้เป็นตัวฝากระโปรงเดิมมาจากโรงงาน บอกเลยว่าโครงสร้างตัวรถคันนี้เรารับประกันให้เลยจ้ะว่าบ่เคยเกิดอุบัติเหตุมาแน่นอนจ้าและออปชั่นด้านข้างตัวรถคันนี้เขาจัดทรงลงล้อมาให้แล้วจ้ะพี่น้อง ซีลซอกด้านข้างหัวน็อตก็บ่มีรอยแกะรอยไขบ่มีรอยสาดสีพ่นสี และรอยตอกเมกอาร์คันนี้ก็ได้เป็นตัวรอยตอกเมกอาร์เดิมๆมาจากโรงงาน หัวน็อตฝั่งนี้บ่มีรอยแกะรอยไขมาเลยจ้า รอยแต้มสีจากโรงงานคันนี้ก็ยังอยู่ครบ และออปชั่นภายในได้เป็นตัวภายในดำ มีแอร์แบ็กมาให้สองคู่หน้า และเครื่องเล่นคันนี้ก็ได้เป็นตัวเครื่องเล่นเดิมมาจากโรงงานได้เป็นตัวเครื่องเล่นหน้าจอทัชสกรีน แอร์ได้เป็นตัวแอร์ดีไซน์วงกลม และคันนี้ได้เป็นตัวเกียร์แมนนวลห้าสปีด และตัวเบาะคันนี้ได้เป็นตัวเบาะผ้าลายกราฟิกสภาพสวยๆจ้าคันนี้รถสวยไมล์น้อยพร้อมใช้งานรถบ้านมือเดียวสภาพสวยๆกันเลยจ้าและสีตัวรถคันนี้สีสวยเสมอรอบคัน ไฟท้ายคันนี้สภาพสวยๆจ้าบ่มีรอยแตกรอยร้าวและสีตัวรถคันนี้พี่น้องบอกเลยว่าสีสวยอีหลีจ้าด้านหลังมีเป็นตัวกล้องมองถอยหลังมาให้พร้อมล้อแม็กไลเนอร์คันนี้ก็ได้เป็นตัวล้อแม็กไลเนอร์ของ D-Max มาให้ตรงรุ่นร่องรอยการใช้งานบีมบอกเลยว่ามีมาน้อยอีหลีจ้าพี่น้อง และออปชั่นภายในตัวรถคันนี้เนาะจ้าคันนี้ได้เป็นตัวระบบไฟฟ้ามาให้แล้วเรียบร้อยรอบคันกระจกบานเลื่อนปรับไฟฟ้าสี่บานฝั่งคนขับปรับออโต้กระจกมองข้างปรับมุมมองแบบไฟฟ้าได้พวงมาลัยได้เป็นตัวพวงมาลัยแบบ power สามก้าน มีแอร์แบ็กมาให้สองคู่หน้าและสภาพตัวเบาะฝั่งคนขับ เบาะผ้าสภาพสวยๆร่องรอยการใช้งานบีมบอกเลยว่ามีมาหน่อยอีหลีจ้าผู้ใดสนใจอยู่บีมบอกเลยว่าอย่ารอช้าและคันนี้บีมจัดราคาพิเศษให้จากราคาปกติหน้าป้าย สี่แสนห้าหมื่นแปดพัน บาท แต่มื้อนี้บีมจัดราคาพิเศษมาให้เหลือเพียงแค่ สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นจ้าพี่น้อง และคันนี้เอกสารดีเครดิตดีสามารถจัดไฟแนนซ์ได้เต็ม ออกรถศูนย์บาทได้เลยจ้าผู้ใดสนใจฟ้าวโทรหาบีมได้เลยที่ ศูนย์ หก สาม ห้า ศูนย์ หก สี่ เจ็ด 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 หรือว่าจะทักมาทาง ไลน์ แอด Official เฮามาก็ได้จ้าที่ แอทไซน์ เค เอส หนึ่ง สอง สาม สี่ มีแอดด้านหน้าทักเข้ามาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมกันได้จ้าพี่น้อง หรือว่าพี่น้องสนใจเป็นตัวซื้อสดเนาะจ้าบีมฟรีแวตให้อีก เจ็ดเปอร์เซ็นต์ สนใจอย่ารอช้าอีหลีจ้าและสำหรับผู้ใดที่มักคลิปนี้เนาะจ้าบีมฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราทีมงานกวงเส็งและสำหรับมื้อนี้บีมขอตัวลากันไปก่อนจ้าพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับมื้อนี้สวัสดีจ้า